ถางแบบนี้นะคะเราก็จะได้มุมน่ารักน่ารัก
เอาสีแดงของเราที่มีในสวนนี้นะคะ มาแซมใส่
ไปแต่งสวยเลยค่ะ จากต้นไม้
แล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะย้ายต้นลิ้นมังกรดาบเงินนะคะ ไปลงกระถางเพื่อไปแต่งมุมสวยๆตอนรับปีใหม่กันเลยละค่ะ อันนี้เราที่เราเพาะชำไว้ในขวดแบบนี้นะคะ ขวดน้ำอัดลมแบบนี้ เราไม่มีพื้นที่เราก็เพาะชำด้วยขวดน้ำแบบนี้นะคะ แต่พอเราจะเอาไปแต่งมุมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะ ว่าเราจะแต่งด้วยวิธีไหนไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะเราจะใช้กระถางเก่านะคะ เราจะใช้กระถางเก่านะคะ แล้วเราก็จะหากระถางเล็ก ๆนะคะ เราจะเอาต้นลิ้นมังกรดาบเงินของเรานะคะ ลิ้นมังกรดาบเงินที่เราเพาะไว้อยู่ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ อยู่ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ เอาเขามีที่ตั้งไว้ก่อนนะคะ เอาหากระถางเล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนที่ขาตั้งให้เขานะคะ แล้วเราก็เอาไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ตั้งได้อยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งเขาด้วยสับปะรดสี แล้วเราก็จะเอาไปแต่งในกระถางสวยๆ เพื่อจัดมุมต้อนรับปีใหม่กันเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ ต้องเอาเชือกเขาออกนะคะ เชือกเขาเราก็เก็บเชือกไว้ในขวดน้ำแบบนี้เลยนะคะ เก็บไว้เผื่อเราเบื่อนะคะ เราก็สามารถเอาไปแต่งแบบใหม่ได้เลยนะคะ เราก็เก็บเชือกไว้เผื่อเราจะเอาเขาไปแขวนต่อได้นะคะ แต่อันนี้เราจะทำเป็นกระถางตั้ง แต่เราใช้แบบประหยัดจะปลูกไว้ในกระถางเดียวกันนะคะ ปลูกแบบผสมกับ สับปะรดสีนะคะ เราก็ไปเก็บสับปะรดสีของเรามานะคะ นี่ค่ะสับปะรดสีเราก็คะกันสองสีนะคะ เป็นสีเขียวกับสีแดงแบบนี้นะคะ เขียวกับแดงแบบนี้ เราก็เอาเขียวลงก่อนเลยนะคะ เอาเขียวลงก่อน ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรนะคะ เพราะว่าสับปะรดสีเขาอยู่ได้นะคะ สับปะรดสีเขาอยู่ได้ค่ะ เราก็หรือเพื่อนๆจะใช้วัสดุปลูกก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะใช้เป็นมะพร้าวสับได้เลยนะคะ เราได้สามมุมแบบนี้นะคะ เราก็เอาสับปะรดสีที่เป็นสีแดงนะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ เราก็เก็บจากสวนที่เราเพาะไว้ในกระถางเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยค่ะ เราก็มาแซมนะคะ เอามาแซมใส่เลยนะคะนี่ค่ะ ก็เอาสีแดงของเราที่มีในสวนนี้นะคะ มาแซมใส่ระหว่างสับปะรดสีเขียวนะคะ นี่นะคะ เราก็เก็บเอาใบที่เขาแห้งๆออกนะคะ นี่นะคะ เราเพาะไว้ในกระถางนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อเราแต่งเสร็จแล้วนะคะ เรามาปลูกผสมแบบนี้นะคะ ใช้ลิ้นมังกรดาบเงินไว้ตรงกลางนะคะ เพราะว่าความพลิ้วของใบของเขาและเขาจะมีความสูง แล้วก็ลายใบของเขาสวยให้อยู่ตรงกลางเขาจะดูโดดเด่นนะคะ ส่วนสับปะรดสีนะคะ สีใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวสีแดงแบบนี้นะคะทำให้ต้นลิ้นมังกรดาบเงินของเราสวยมากขึ้นเลยค่ะ กระถางอันนี้กระถางเก่าๆนะคะ เราใช้กระถางเก่าๆได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปสวมอยู่ในกระถางสวยๆเพื่อแต่งมุมน่ารักน่ารักกันค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ นะคะเราก็จะหากระถางนะคะ หามุมต่างๆของเราที่เราชอบเลยนะคะ เอากระถางวางไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เอากระถางที่เรา ปลูกผสมแบบนี้ไว้นะคะ ไปใส่สวมใส่ในกระถางนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะวางลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะได้มุมสวยๆอีกหนึ่งมุมเลยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไม้ที่ต้นสูงอยู่ตรงกลางนะคะ ไม้ที่ต้นเตี้ยก็อยู่ด้านข้างให้มีสีสันเล็กน้อย เพื่อทำให้ไม้ตรงกลางโดดเด่นมากขึ้นค่ะ เราก็จะได้มุมแบบนี้นะคะ มุมสวยๆน่ารักแบบนี้เลยละค่ะนี่ค่ะ เราก็ได้ลิ้นมังกรดาบเงินกับสับปะรดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อะไรที่เหลือใช้เก่าๆเราก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ แต่ถ้าเรามีกระถางสวยๆเราไว้เผื่อไว้เปลี่ยนนะคะ ไว้เปลี่ยนกระถางชั้นใน เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆลองปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ